ขียวตัวนี้ อู้ยพี่น้องจ๋าพาพาลงมาเล่นทะเลเด้อจ้ะ อ่าพุ่นน่ะค่ะน้ำขึ้นแฮงแฮงพี่น้อง เกือบฮอดฝั่งหม้องหม้องยืนอยู่เด้อค่ะป๊าดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งคลื่นจ้ะ พาหมู่มาฟังเสียงคลื่นเด้อพุ่นน่ะค่ะเฮาถ่ายภูเขาฝั่งพุ่นบ่ได้มันลงไปบ่ได้ น้ำขึ้นแฮงแฮงพี่น้องพุ่นน่ะ น้ำขึ้นแฮง อู้ยพี่น้องเอ้ยสมางามแท้ ปื๊ดพี่น้องจ๋า ป๊าดพี่น้อง มื้อนี้คลื่นคลื่นสูงคลื่นใหญ่อืมลมแฮงจ้ะ เอ่อคันน้ำได้ขึ้น ระดับนี้เด้อเพื่อนเด้อ คันน้ำได้ขึ้นระดับนี้นี่ แสดงว่าอากาศบ่ดี หนึ่งลมแฮง ลมแฮงจนเราต้องเก็บของน่ะค่ะ เนี่ยค่ะคือคือเอ่ออุปสรรคในการอยู่นี่เด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่มาบ่อยดอกอืมโดนๆมาเทื่อจ้ะอืม อันนี้ชายฝั่งของผู้ถ่ายทำเด้อจ้ะเด้ออืม มาเบิ่งจ้ะยาวไปฮอดพู้นยาวไปฮอดอัน อัน เรื่องโรงจอดเรือสีแดงๆน่ะจ้ะอืมพู้นล่ะไปฮอดพู้นล่ะมาเด้อมาเบิ่งมาเบิ่งน้ำทะเลนำกันจ้ะโอ๊ยน้ำตีฝั่งพี่น้องจ๋าอืม อ่ามาเบิ่งฝั่งพู้นเนาะค่ะเนาะ เอ่อ เดี๋ยวสิขยายให้เบิ่งเด้อจ้ะเนี่ยสะพานข้ามทะเลเด้อเพื่อนอู้ยคลื่นมาเพื่อนจ๋า อืออือ คลื่นมาจ้ะคลื่นมาอืม ป๊าดบ่เคยลงมาเล่นคลื่นแรงๆจั่งซี้จักเทื่อมื้อนี้ร้อนจ้ะมื้อนี้ร้อนเด้อมื้อนี้อืออ่าอุณหภูมิสิบสององศาอย่างร้อนเลยเพื่อนมาเบิ่งนกเพิ่นเล่นลม จ้ะคันลมแรงๆนี่เป็นหยังนกจั่งมักลมแท้ บินสูงอีกต่างหากเด้อค่ะ พู้นน่ะพู้นน่ะมาอีกล่ะ ป๊าดเอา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  แสดงให้เบิ่งแหน่ ป๊าดพี่น้องป๊าดเพิ่นก็มักกล้องคือกันเดะนั่นน่ะ ป๊าดพี่น้อง <laughs> ให้หัวเราะแหน่เด้อป๊าดก้อนเมฆก็ซะมางามเด้อพี่น้องจ๋า ฮะ ป๊าดพี่น้องเสียงคลื่นเสียงคลื่น เดี๋ยวสิพาย่างเลาะเด้อจ้ะเด้อ เออสิพาย่างเลาะเบิ่งคลื่นจ้ะโอ๊ยนั่งอยู่นี่ก่อนมันบ่หนาว สิพานั่งชมวิวเด้อจ้ะเด้อสิเอาลงมาอีกสิพานั่งเบิ่งชมวิวจ้ะ เอ่อแสงที่เราเห็นเด้อค่ะเนี่ยเอ่อแสงเพิ่นลอดช่องเขามาเด้อ นี่ฝั่งทางนี้ฝั่งตะวันออกจ้ะแต่ว่าแสงมาจากทางตะวันตกเด้อเพื่อนเด้อ จ้ะ ป๊าดพี่น้องสมางามคักแท้โอ๊ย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 เออเออนั่งนั่งฟังเสียงคลื่นเด้อเพื่อนเด้อ มาเบิ่งเสียงคลื่นกระทบฝั่ง เสียงคลื่นกระทบฝั่ง ดังซู่ซ่า พี่น้องจ๋า ป๊าดพี่น้องเอ้ยอืม ป๊าดโถสมาอันนี้แท้ปื๊ดพี่น้อง เอาเอาเอาเดี๋ยวสิพาย่างเล่นค่ะถ่ายคลิปนี้ก่อน คลิปนี้สิไปทางเมืองเด้อจ้ะเด้อ ป๊าดพี่น้องอุ้ยคลื่นเนาะจ้ะเนาะอืม ป๊าดพี่น้อง นี่ขนาดบ่ได้อยู่ในอ่าอ่ามหาสมุทรนะคะเด้อนี่เป็นอ่าวเขามาจ้ะป๊าดพี่น้องสิพาเบิ่งคลื่นเออ เออ อันด้วยความที่ว่าอัน คุ้นเคยกับทะเลเนาะค่ะก็บ่ค่อยย้านเท่าใดดอก คุ้นเคยกับทะเลจ้ะ ป๊าดพี่น้องเสียงกระทบฝั่ง อุ้ยเนี่ย อันขนหินขึ้นมาเนาะค่ะ ว่าสิให้เพิ่นน่ะเป็นทางลง เออ เนี่ยมาเบิ่งนำกันจ้ะอุ้ยแม่นงามให้พี่น้องเอ้ย ป๊าด อุ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่มานั่งฟังเสียงคลื่นนำกันเด้อพี่น้อง ป๊าดสมางามคักแท้ค่ะ อุ้ยงามให้